สวัสดีครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เหรียญ gala ต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ โดยเหรียญ gala ในวันนี้สามารถทะลุเส้นแนวต้านขึ้นมาได้ หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง แต่ก็ติดแนวรับอีกเส้นแล้ว ราคาและโมเมนตัมเริ่มมีอาการ ส่วนจะมีอาการอย่างไรไปรับชมเนื้อหาด้านในกันได้เลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โดยเหรียญ gala ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา หนึ่ง วัน บวกอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สัปดาห์บวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนบวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟ Time Frame Day จากคลิปที่แล้วตอนนั้นเราอยู่กันที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามหก จากนั้นราคาก็ได้ขึ้นไปทดสอบเส้นแนวต้าน ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ในระหว่างวันสามารถทะลุแนวต้านเส้นนี้ขึ้นไปได้ แต่เมื่อปิดแท่งราคากลับไหลย้อนลงมาทำให้ไม่สามารถปิดเหนือเส้นแนวต้านเส้นนี้ขึ้นไปได้นะครับ และแท่งเทียนวันต่อๆมาก็ได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านนี้อีกสองครั้ง ผลคือยังไม่ผ่านเช่นกันและแล้วแท่งเทียนของเมื่อวานนี้ สามารถทะลุผ่านเส้นแนวต้านเส้นนี้ได้สำเร็จแต่ก็ขึ้นไปชนแนวต้านอีกแนวที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ส่วนแท่งเทียนของวันนี้ได้พยายามขึ้นไปทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อีกครั้งแต่ณขณะนี้ยังไม่สามารถทะลุผ่านได้นะครับ ตำแหน่งของแท่งเทียนวันนี้ยังคงสามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ส่วนการเรียงตัวกันของเส้น อี เอ็ม เอ หลังจากเรียงตัวกันแบบแนวโน้มขาลงมายาวนานแต่ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน จากแนวโน้มขาลงมาเป็นแนวโน้ม sideway ได้สำเร็จนะครับ โมเมนตัมใน Time Frame Day อาร์ เอส ไอ ได้ขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought ที่ระดับ แปดสิบสี่ ซึ่งเริ่มมีความร้อนแรงน้อยลงเมื่อเทียบกับยอดก่อนหน้า เส้นของ แมค ดี อยู่ในสถานะตัดขึ้นในลักษณะที่กว้างในตำแหน่งอยู่เหนือเส้น Zero Line Histogram ตอนนี้เป็นสีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อนคือเริ่มมีความลังเลของโมเมนตัมของแรงซื้อแต่ยังมีลักษณะของแท่งที่ใหญ่อยู่ และเส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ ตอนนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ในโซน peak ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ โดยรวมใน Time Frame Day เหรียญ gala ได้ทะลุแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ขึ้นมาได้สำเร็จแต่ก็ติดแนวต้านอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และโมเมนตัมก็ยังเตือนให้เฝ้าระวังการย่อตัวของราคา ซึ่งเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ ได้ขึ้นไปในโซน Overbought Histogram ของ แมค ดี ที่เป็นสีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อน และเส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ ที่อยู่ในโซน peak นะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง แท่งเทียนราคาได้ทะลุเส้นแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ขึ้นไปแต่ณตอนนี้ยังขึ้นไปแบบไม่ค่อยมีแรง ตำแหน่งของแท่งเทียนใน Time Frame สี่ ชั่วโมงก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้ทุกเส้น และการเรียงตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นก็สามารถเรียงตัวกันแบบ Golden Cross ได้สำเร็จนะครับ โมเมนตัมใน Time Frame สี่ ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ได้ขึ้นไปอยู่เหนือโซนสีเขียวได้อีกครั้งแต่เมื่อเราดูจากแท่งเทียน และโมเมนตัมของยอดก่อนหน้าก็จะเห็นได้ว่าการขึ้นมาครั้งนี้ อาร์ เอส ไอ ที่ขึ้นมาเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมีแรง ซึ่งขัดแย้งกับตัวแท่งเทียนที่สามารถทำยอดที่สูงกว่ายอดก่อนหน้าได้ เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะตัดขึ้นในลักษณะยังไม่เปิดกว้าง ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line Histogram ตอนนี้เป็นสีเขียว แต่แท่งปัจจุบันมีท่าทีว่าจะเป็นสีเขียวอ่อนแต่ยังไม่ปิดแท่ง และเส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นสีเขียว โดยรวมใน Time Frame สี่ ชั่วโมง แท่งเทียนราคาสามารถทะลุเส้นแนวต้าน และอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้ทุกเส้น แต่โมเมนตัมในขณะนี้เริ่มอ่อนแรงขัดแย้งกับรูปแบบของแท่งเทียน ทั้ง อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งหมายความว่าอาจมีการย่อตัวของราคา ซึ่งบางท่านอาจสงสัยว่าการเกิดลักษณะนี้ราคาจะต้องไหลลงแรงเสมอไปไหม คำตอบคือไม่เสมอไปนะครับ เพราะการเกิด Bearish Divergence เป็นเพียงการเตือน ผลของมันอาจแค่ย่อตัวลงมาเล็กน้อยแล้วพุ่งขึ้นไปต่อ หรืออาจจะไหลลงเร็วและแรงก็เป็นได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวแท่งเทียนราคาจะหลุดแนวรับสำคัญหรือไม่ ดังนั้นเมื่อเกิด Divergence ก็แค่ให้เราเฝ้าระวังการเปลี่ยนทิศทางของราคาเท่านั้นนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง จากการทะลุเส้นแนวต้านขึ้นมาหลังจากนั้น ราคาก็ได้ย่อตัวมาติดแนวรับอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วเกิดการเด้งกลับของราคาเล็กน้อย ตำแหน่งของแท่งเทียนใน Time Frame นี้ก็ยังสามารถอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้ทุกเส้นเช่นเดียวกันกับ Time Frame สี่ ชั่วโมง และการเรียงตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นก็สามารถเรียงตัวกันแบบ Golden Cross ได้เช่นกันนะครับ โมเมนตัมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ได้ย่อตัวลงมาจากโซน Overbought ลงมาอยู่ในโซนสีเขียวที่ระดับ หกสิบเอ็ด เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะยังตัดขึ้นในลักษณะบีบเข้าหาเส้นสัญญาณซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยนเป็นตัดลง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line Histogram ตอนนี้เป็นสีเขียวอ่อน โดยขนาดแท่งมีขนาดเล็ก ลงเรื่อยๆ และมีโอกาสเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกัน และเส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นสีเขียวมีทิศทางที่ชี้ลง โดยรวมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง โมเมนตัมใน Time Frame นี้เริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดแต่เมื่อเราดูรูปแบบของกราฟราคาก็จะเห็นได้ว่า การย่อตัวของราคายังย่อลงมานิดเดียว ซึ่งหมายความว่าตราบใดที่ราคายังไม่หลุดแนวรับต่างๆ ลงมาตัวกราฟ ราคาก็ยังไม่เสียทรงแต่อย่างใด และในเมื่อกราฟราคายังไม่เสียทรงเราก็แค่ดูโมเมนตัมเอาไว้เพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้เฝ้าระวังและสังเกตการเคลื่อนไหวของราคาเหมือนกับที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และใน Time Frame สิบห้า นาที ก็จะเห็นชัดขึ้นของการย่อตัวของราคา ซึ่งเห็นได้จากแท่งเทียนราคาเริ่มหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ ห้าสิบ ลงมา แต่ณขณะนี้แท่งเทียนราคาได้พยายามยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเมนตัมใน Time Frame นี้ได้เกิด Hidden Bullish Divergence ของ เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งถ้าหากว่าเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี สามารถตัดสัญญาณขึ้นมาได้นั่นอาจหมายความว่าราคาอาจขึ้นไปสูงกว่ายอดก่อนหน้าได้แต่จะขึ้นไปได้หรือไม่หรือขึ้นไปแล้ว จะกลับมาหลุดแนวรับต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไปดูตัวชี้วัดทางเทคนิคกันดีกว่านะครับ ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame สี่ ชั่วโมง คือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง คือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ และใน Time Frame สิบห้า นาที ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame สิบห้า นาที คือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ